สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้นะรับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็นนะครับ FORD RANGER นะครับ คันนี้ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เข้ามานะครับติดตั้งนะครับ เปลี่ยนจากจอเดิมนะครับ ตามรูปภาพที่ด้านบนนี้นะครับมาเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ เข้ามาใช้บริการที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ก็ใช้เป็นจอ Android นะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ หน้ากากตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ พร้อมชุด CAN bus นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นสเปค สี่ทับหกสิบสี่ นะครับ ให้ความไหลลื่นสูงนะครับสำหรับสเปคนี้นะครับ ทางร้าน OBD SHOP แนะนำเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดจอ Android นะครับ ควรจะเลือกสเปคที่ สี่หกสี่ ขึ้นไปนะครับ แต่สเปค สองสามสอง สี่สามสอง ก็ใช้ได้นะครับ อยู่ที่งบประมาณนะครับ แต่ถ้า สี่หกสี่ ก็จะได้ความไหลลื่นเหมือนกับ FORD RANGER คันนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็ทางร้านเรานะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็นจอลักษณะนี้สวยงามนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเข้าแอปต่างๆได้นะครับ ก็มีแอปต่างๆ จะสังเกตว่าการทัชสกรีนนะครับไหลลื่นแบบนี้นะครับ ก็สามารถนะครับที่จะดู YouTube นะครับนำทาง Google Map นะครับได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้า YouTube ให้ดูนะครับ จะสังเกตความไหลลื่นนะครับของตัวสเปค สี่หกสี่ จะได้ความไหลลื่นแบบนี้นะครับ ก็คือจะกดแล้วมาเลยทำนองแบบนี้นะครับ สามารถขยายหน้าจอได้นะครับ แบบนี้นะครับตัวนี้